อะโอสวัสดีทุกคนด้วยนะผมอยู่ผม Noah Ivanov ซึ่ง สิ่งมีชีวิตที่เราเจอนั่นก็คือ Dark Faust นั่นเองครับผม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ศัตรู เป็นยักษ์แห่งความมืดนะผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า อย่า อุ้ย โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยมันโหดมาก เฮ้ยลุกไม่ทันอุ้ย เจอหมัดวนลูปเจอหมัดวนลูป หมัดวนลูปหมัดวนลูป <laughs> เจอหมัดวนลูปเข้าไป โดนแน่ดาร์คฟาวส์ ยิง ฟึบ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยมีตัวสอมีตัวสอ อุ้ยมัน ถ้าผมยิงไอ้คอสเลสตอมทันนะผมว่าผมชนะดาร์คฟาวไปแล้ว เฮ้ย แล้วผมเกลียดการเล่นเมนดูนามิสมากเลยเป็นแบบมาไล่ยิงแมลงกับไอ้ยิงสัตว์ประหลาดอะผมไม่ค่อยชอบการเล่นดูนามิสอะ ไม่รู้มันไม่โดนใจผมเท่าไหร่
奴は現れる。
มันผมไม่ถนัดอะ มา
こっちか。
อยู่ทางนี้นั่นเองครับผม หันมานี่หนู เนี่ยมาแรงมาแรง ให้สู้กับสัตว์ประหลาดอย่างเดียวผมปลื้มมากเลย ยิงกับสัตว์ประหลาดอะ อุ้ยอุ้ยนั่นไงเนียนเลยมึง เดี๋ยว แมลงหายไปแล้วครับ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอ้แมลงอย่างเงี้ยเดี๋ยว อุ้ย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 ชน ยังมีเสียงบินอยู่ครับ เฮ้ยโดดหลบ อยู่แถวนั้นใช่ไหมเดี๋ยว วิ่งไปก่อน นู่นไงเจอแล้ว เฮ้ย เคาน์เตอร์กลับทัน เฮ้ยไม่ตีเคาน์เตอร์โดนหน้ามันปะ อุ้ยเคาน์เตอร์ป้าบเต็มหน้าผม เอามันชนกำแพงตายเฉยโง่ <laughs> โง่เลยขอโทษนะผมที่อาจจะมีคำหยาบบ้างนะผมสำหรับผู้ปกครองที่ดูคลิปอยู่นะผม ก็มี ก็สอนเด็กนะผม อย่าเอาผมเป็นแบบอย่างนะผมพูดคำหยาบอะไรอย่างนี้มันไม่ดีครับผม ซึ่งมีผู้ปกครองเคยเตือนผมให้ผมลดคำหยาบ ไม่พูดเลยก็ดีครับผมตอนนี้เราก็แปลงร่างเป็น Nexus แล้วนะผม จะพยายามใช้แค่กูกับมึงนะผมแบบขั้นต่ำจะใช้แค่กูกับมึงให้ได้ครับผมแต่ว่าเป็นไปได้ผมจะไม่ใช้เลยนะผมแต่มัน ก็ต้องมีบ้างนะเป็นแบบมันเป็น feeling ครับก็ต้องขอโทษผู้ปกครองด้วยนะครับผม โอเคทีนี้เราก็แปลงร่างมาสู้กับเจ้านี่กันต่อนะผม ฟึบฟึบ โอเคเดี๋ยวกระโดดเตะป้าบอุ้ยอุ้ยไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้นี่เล่นใหญ่ครับผม เตะป้าบเรียบร้อยแปลงร่าง เปลี่ยนโหมด ฟึบ จูเนส โอเค มาสู้กันต่อ ไฟ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเจ้า โอเค 73ผมไม่เคยกะเลยนะว่าท่าไม้ตายแต่ละท่ามัน damage เท่าไหร่พลัง damage คือความรุนแรงนะผม อ๋อลำแสงนี้ก็ประมาณ72นะผม จากการคาดเดานะผมลำแสงมันไอ้ท่านี้มัน72นะผมเพราะเมื่อกี้73มันลดไปเหลือ1อ่ะ แสดงว่ามันก็72นั่นแหละ ทีนี้เราก็ เดี๋ยวรอไปเล่นในด่านต่อไปเลยนะผม เอาอีกแล้วผม มันกลับมาอีกแล้วฮะ มีศัตรูอีกตัวหนึ่งเพิ่มเข้ามาอย่างกระทันหัน นี่ครับ Dark Faust มันสร้างไอ้นั่นอะ Dark ไอ้เป็นคล้ายๆ Meta Field แต่มันเป็นมืดอะมันมืดอะ ใช่ป่าวะ ไม่รู้อะผมไม่เคยดู Nexus อะ <laughs> ทำไมใช้ชื่อโนอาไม่รู้อะก็ชอบอะ ก็ชอบอะ <laughs> ก็ชอบอะไป ลุยกันต่อดีกว่า Dark Faust Color Timer กับพริบแล้วผม เสร็จแน่ Rider Kick ไม่ใช่ คนละจักรวาล อุ๊ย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  เราไม่มีทางแพ้แน่นอนนะผมแพ้นี่แบบ เฮ้ยเตะก่อน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่ทัน เฮ้ยแพ้นี่เสียหมาเลยเนี่ย เดี๋ยวแพ้นี่เสียหมาเลยนะเฮ้ย เรียบร้อย Dark Faust ตายแล้วผม โอเค เนื่องจาก Dark Faust ไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะผมเราจะสู้สัตว์ประหลาดตัวต่อไปนะผม พอสู้สัตว์ประหลาดเสร็จเราก็จะมาตัดช่วงนะผม ซึ่งเห็นบอกจะจบตอนสุดท้ายผมก็เล่นต่อเนื่องนะผมเล่นต่อเนื่องกันเลยแต่ว่า เวลาแบบไอเนี่ย คือผมที่ผมตัดช่วงคลิปเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะผมเดี๋ยวมันจะใช้เวลาอัปโหลดนานพอตัว นะผม เฮ้ยมันยิงอุ้ยอุ้ยอุ้ย3 ดอก โอเค แปลงร่าง ปิ้ง จูเนสสร้าง meta field เรียบร้อยเจอแน่ครับผม โดนแน่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว โอเค ตายแน่นอนนะผม มันก็น่าจะอยู่ที่ความอึดของแต่ละตัวด้วยเนาะเลือดมันก็ไม่น่าจะเท่ากันหรอก แบบไอ้72อันนี้อาจจะเป็น75ก็ได้อะไรอย่างงี้นะผม ก็เดี๋ยวขอตัดช่วงเลยนะผมก็จบใน part 2ในส่วนของตอนที่2นะผมก็แค่นี้ก่อนนะผม bye bye เจอกันนะผม เดี๋ยวดูพวกนี้ก่อน ฟืบ นั่นไง มีศัตรูใหม่อีกแล้วนะครับผม อีกแล้วเหรอ ไปเดี๋ยวเจอกันตอนหน้าเลยครับผม